สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ายาจะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ป้ายาจะทำต้มส้มไก่ค่ะ อากาศร้อนๆ ต้มน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้ ข่า กระเทียมทุบ หอมใหญ่1หัว หอมแดง2หัว ใบมะกรูด มะเขือเทศ ทำง่ายๆค่ะ 10 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ พริกขี้หนู พริกจินดา ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ปิดฝาตั้งไว้ให้เดือด พอเดือดได้ที่ป้ายาก็จะใส่เนื้อไก่ เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ ประหยัดเงินด้วยค่ะ เมนูนี้ไม่แพงนะคะ ไม่ถึง100 บาท ป้ายาจะใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ เกลือ2ช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา อยากจะใช้น้ำมะนาว ใช้มะนาว3ลูก ออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะอร่อยค่ะ ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วป้ายาก็จะใส่เห็ดฟาง ใส่ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะ เกลืออีก1ช้อนชา พริกขี้หนู พอทุกอย่างสุกได้ที่ป้ายาก็จะใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ของทุกอย่างเหลืออยู่ในตู้เย็น แค่นี้ก็ได้ต้มส้มไก่ใส่เห็ดฟางสุดแสนที่จะหอมอร่อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ซดน้ำซุปร้อนๆ คล่องคอดีมากๆ